โรงเรียนบ้านดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 123 คน มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น 13 คน บริหารงานโดยท่าน ผอ.สุทธิภา ลาดเลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2568 เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี แสดงออกถึงความจงรักภักดี และเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้แก่นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษาได้รับรู้ และร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สนองแนวพระราชดำริ ในการปลูกฝังจิตสำนึก และสร้างนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ ผ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ที่พระองค์ท่านทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เอง โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และมีการแสดงออก 3. เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การคิด การวิเคราะห์ รูปแบบการดำเนินกิจกรรม
สวัสดีค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์อ่านเพลิน เดินตามรอยพระราชจริยวัตร โรงเรียนบ้านดง ได้จัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมห้องสมุด 1. จัดทำมุมหนังสือพระราชนิพนธ์ 2. กิจกรรมแนะนำหนังสือพระราชนิพนธ์
วันนี้ค่ะคุณครูเอจะมาแนะนำกิจกรรมสร้างสรรค์อ่านเพลิน เดินตามรอยพระราชจริยวัตร ปีการศึกษา 2568 ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ ก็คือกรมสมเด็จพระเทพของเรานั่นเอง ท่านทรงพระราชนิพนธ์นะคะ หนังสือต่างๆ มากมายเลยค่ะ ที่เด็กๆเห็นอยู่เห็นไหมคะ เป็นหนังสือที่พระองค์ท่านนะคะทรงพระราชนิพนธ์ทั้งหมด ท่านเดินทางไปต่างแดน ไปยังต่างประเทศนะคะ ไปประเทศต่างๆ ก็ทรงจดบันทึกไว้ ท่านจะสะพายกล้องถ่ายภาพถ่ายรูป แล้วก็จะมีสมุด บันทึกหนึ่งเล่ม แล้วก็จดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ที่ได้เดินทางไปพบไปเห็น ก็พอกลับมาที่บ้านกลับมาที่เมืองไทยใช่ไหมคะ ก็มาแต่งหนังสือ แต่งหนังสือนั้นเขาเรียกว่าพระราชนิพนธ์
กิจกรรมในห้องเรียน 1. Say yes or no
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาจัดกิจกรรม
ทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วยกมือ โอเคนะครับ อ้าว กติกาง่ายๆนะครับครูจะมีบทความหรือคำถามนั้นจากข้อมูลในหนังสือพระราชนิพนธ์ขึ้นให้พวกเรา เราอ่านแล้วนะครับถ้าบทความนั้นเป็นความจริง ให้เราตอบ แต่ถ้าบทความนั้นเป็นความเท็จหรือการหลอกลวงเราโดนหลอกแล้ว เป็นความผิดไม่ถูกต้องนะครับ ให้เราตอบ นะครับทุกคนพร้อมนะครับ โอเคไปกันเลยคำถามที่ 1ครับ เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศฝรั่งเศส Yes or no? คำตอบคือ Yes ครับ
2. ทายชื่อหนังสือพระราชนิพนธ์
มาค่ะวันนี้เราจะมาทายกิจกรรมในหนังสือพระราชนิพนธ์เล่มแรกนะคะเล่มแรกดูซิ ได้ไหม เริ่มยังพร้อมยัง ดูซิจำได้ไหมคะเล่มอะไรเนี่ย
ชมชอบมา
นี่ใช่ไหม ถูกไหมคะ
กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน นี่คือผลงานเกี่ยวกับหนังสือพระราชนิพนธ์ของโรงเรียนบ้านดงค่ะ
ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สาระสำคัญของหนังสือพระราชนิพนธ์
ยกตัวอย่างหนังสือพระราชนิพนธ์
เรื่องย่ำแดนมังกร
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการครั้งแรก ระหว่างวันที่ 12 ถึง 19 พฤษภาคม 2524 ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายกรัฐมนตรีเจ้าจื่อหยางทรงเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจการต่างๆ และทรงมีพระราชดำริว่า สิ่งที่ได้ทอดพระเนตรนั้น
ถ้าได้ถ่ายทอดให้ชาวไทยได้รับรู้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการพัฒนาประเทศชาติ จึงได้ทรงพระวิริยะอุตสาหะ บันทึกการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ ข้อคิดที่ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจ ทำให้เด็กๆกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก ส่งผลดีต่อการเรียนการสอน
จึงขอเชิญชวนให้โรงเรียนอื่นๆ มาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยใช้หนังสือพระราชนิพนธ์นี้กันมากๆนะคะ